สวัสดีครับ มิตรรักสายหลานานาเซียนตอก ทั้งหลายครับผม อันนี้สิมาเฮ็ดคลิปนะครับ มัดต่อมัดครับสามสั่นครับ สามสั่น สามสั่นกับห้าสั่นนะครับ สามสั่นกับห้าสั่นฟังเบิ่งว่ามันละเอียดแตกต่างกันหน่อยหลาย ตอกสามสั่นนี่เสียงอาจจะม่วนจะดีนะครับ ก็สิประมาณนี้นะพี่น้อง อาจจะม่วนจะดีนะครับ คุณทั้งคนเป็นอาจจะมากนะครับ แต่คำว่าหนูเขียวหนูเขียวๆปลายฤดูนี่เอายากนะครับนี่ ผมเป็นคนเฮ็ดตอกเองผมก็ยังออกปากครับตอกผมนะครับ ผมบ่ได้เอาตอกค่ายอื่นมาบังเบียดเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เอาตอกค่ายอื่นมาวิพากษ์วิจารณ์ ผมปรับปรุงและพัฒนาคือจากค่ายเจ้าของแต่ขนาดสามสั่นผมก็ยังเป็นถิงปลายเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ตามนี้เสียงก็ม่วนรั่วดีนะครับ กันมักเสียงรั่วๆที่ๆหน่อยๆนี่รั่วดีครับ แต่ว่ามันบ่ละเอียดพอนะพี่น้อง ฟังเบิ่งตอนนี้ครับ เบิ่งที่ละครับ มันลั่นกว่ากันบ่ครับ ไม้ข้างทางไม้ป่าอ้อย ทุกโอกาสนะครับ เน้นๆคือไม้ข้างทางไม้ป่าอ้อยเด้อครับตอกผมนี่ คันไม้ทั่วไปมันก็สบายสบายอยู่แล้วนะครับ มันเป็นเสียงตอกบ่ดรอปเด้อครับ ดังเบานี่ขึ้นอยู่กับข้อมือเฮาเด้ครับ คันกะว่าอากาศมันนิ่งๆเฮาก็เล่นเบาๆไปนะครับ รถแล่นผ่านเฮาก็ลั่นขึ้นนะครับลมมาปะพัดไปอ้อยเฮาก็ลั่นขึ้นช่วงเวลาเฮาสิดึงหนูนะพี่น้อง แห้งขึ้นเท่านั้นนะครับ ขอมือทีขึ้น หรือคันบ่ซั้นก็เคาะนะครับเคาะก็ออก ตอกสามสั่น เคาะก็ออกคือกันครับ ตอกผมเฮ็ดมาเพื่อพี่น้อง เพิ่งเข้าวงการอยู่แล้วครับ ตอกมันมืออาชีพอยู่แล้วครับ แต่ว่าตอกผมเฮ็ดสำหรับ มือใหม่มือเก่านะครับรุ่นเก่านะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ ให้พี่น้องเบิ่งถึงความแตกต่างนะครับ เสียงรั่วจริงนะครับรั่วจริง แต่ว่าคันมันสิเอาหนูเขียวมันต้องความละเอียดนะพี่น้อง มันต้องเอาความละเอียดนะครับ ตอกที่ผมจูนได้นี่เบิดนะครับ คันได้จีออกนี่ก็คือบ่ต้องพูดถึงนะครับ พี่น้องสั่นได้ไดมันก็ได้กินหนูนะครับ มันก็ออก ตัวนี้นะครับ ตัวนี้6ใบแดง อันหนึ่งใบฝ่านะครับ พี่น้อง ไผ่ดำขวานแน่นอนครับ เป็นงานVP เบิ่งสีใหม่ดูครับนี่ครับ สีใหม่ออกแดงดำเลยนะพี่น้องใส่ไปโดนๆก็จะขึ้นดำครับ ตัวนี้มีผลงานแล้วนะครับ ทีมงานผมเพิ่นออกไปแต่ว่าผมยังบ่ทันได้เอาออกหมายนะครับ ยังทันได้มีเวลาเลยครับฝนตกฟ้าฮ้อง ตัวนี้จะขึ้นล่าจะขึ้นหยังก็แล้วแต่มันครับเพราะว่า เฮ็ดไปให้ทีมงานใส่นะครับ เฮ็ดให้ทีมงานใส่เฮ็ดไว้แบบที่ว่า เป็นตอกซ้ำซ้อนนะพี่น้องไผว่างก็มาหยิบเอาไปลองเบิ่งนะครับ แต่ว่านี่ก็เป็นรุ่นยุคแรกๆของค่ายพุ่นนะครับ แต่ว่าก็เป็นถิงปลายมาตั้งแต่ไรนะครับพี่น้อง เพื่อม่วนเสียง มันอาจสิ ซัดดีอาจสิแสบดีอยู่พี่น้อง อาจสิจัดดีรั่วดี แต่ว่าความละเอียดมันบ่มีก็ซ้ำนั่นนะครับ นี่พี่น้องเบิ่งดูครับบันไดเสียงความละเอียดของมัน นี่แหละครับ เปรียบเทียบให้เบิ่งได้ครับนี่ เปรียบเทียบพี่น้องเบิ่งนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ เป็นหยังคือต้อง5ชั้นเป็นหยังคือต้องสุดจำนวนใบมันหลายขึ้นนะพี่น้อง ราคามันก็เลยต้องเพิ่มนำนะครับก็สิประมาณนี้นะครับผม มาให้พี่น้องเบิ่งถึงเปรียบเทียบถึงคำว่าตอก3ชั้นกับตอก5ชั้นเนาะพี่น้องว่ามันสุดมันแตกมันต่างกันส่ำใดครับสำหรับมื้อนี้พรานรุ่งอุบลตอกเข้าเส้นเก้าคำว่าขอบคุณขอบคุณและสวัสดีครับสองทางการติดต่อนะครับ 0933410679 ครับโทรและแอดไลน์ครับ Facebook พรานรุ่งอุบลตอกเข้าเส้นเน้นทักมาโทรมา พูดคุยกันนั่นล่ะพี่น้องมันจะได้เข้าใจกันนะครับ รั่วดีครับพี่น้องตอก3ชั้นรั่วดีครับ รั่วดี แต่คำว่า หนูมันเขียวมันพัฒนามันต้องละเอียด มันต้องลั่นนะพี่น้อง นั่นแหละครับมันก็ต่างกันผมเฮ็ดหลายดุนอยู่ครับเฮ็ดแล้วแต่พี่น้องมีงบถึงบ่ถึงแต่ก็จังสิไปพี่น้องก็ได้กินหนูต้นฤดูนี่เขาเร็วอยู่แล้วครับนี่เขาดีโพด เขาเร็วครับแต่คันปลายฤดู กลางถึงปลายฤดูพี่น้องก็ต้องมาเด่น limited เด่นรุ่นใหญ่แล้วนะครับพี่น้อง นี่ล่ะผมพัฒนาแล้วก็ แก้ไขอยู่แล้วพี่น้องพี่มึงแม่ครับตอก5ชั้นครั้งละ30ใบจังซั่นจังซี่ พี่น้องก็สิเห็นแต่ตอกเข้าเส้นโดดนะครับลงรายละเอียดและลงลึกเพราะว่าผมพัฒนาแล้วครับปรับปรุงตอกมาตลอดนะครับบ่ได้ว่าแต่ของเก่งแต่ว่าบ่ได้หยุดการพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับลูกค้าเก่าเพิ่นสิฮู้ดีครับเป็นกันเองแน่นอน ซื้อบ่ซื้อก็สามารถโทรมาเล่นนำกันเด้อพี่น้องเด้ออ่ะ ก็สิลั่นคิวงานติวให้พี่น้องต่อครับอ่ะขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ